หลังจากนั้นจะไปเข้าห้องของฮาร์ฟเสกสิทธิ์ศรีใสและแฟดสราวุธกัลยาณบัณฑิตนะครับฮาร์ฟเนี่ยครบรอบวันเกิดพอดิบพอดีเลยละครับในวันถ่ายทำ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ไปอวยพรวันเกิดเจ้าตัวสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
อ๋อครับ
<laughs> อายุครบเท่าไหร่แล้วครับฮาร์ฟ
ปีนี้ยี่สิบสามพอดี
ยี่สิบสามนะครับ ก็ยังถือว่าเด็กมากเลย
ครับ
นะครับ เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศทริปเชียงใหม่ เดินทางโดยแอร์เอเชีย
อ๋อเดินทางสะดวกครับแล้วก็ขับดีครับแล้วก็เป็นสายการบินที่โอเคเลยครับ
ครับอยู่กับใครครับ
ฮะ อยู่กับแฟนครับพอดีคู่หูไม่อยู่ครับไปทีมชาติ
เออเนาะ
ฮะ
พระเอก เอ็ม วี
ใช่ครับ
นะ
ดังแล้วตอนนี้
<laughs> แต่ก็โอเคอยู่กับแฟดนี่ก็คุ้นเคยกันดี
ครับ
สามารถแย่ได้
ใช่ครับใช่ครับ
แซวกันได้
ฮะ
ห้องพักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็โอเคครับกว้างใหญ่แล้วก็อยู่สบายครับอยู่สองคนก็อยู่กันสี่ห้าคนยังได้เลยครับเพราะว่ามีพื้นที่ใช้สอยเยอะ
อืม
ใช่ครับ
อืม นะครับ เราเดินทางมาแล้วแข่งเลยคงไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
คงไม่ล้ามากนะครับ
ฮะ
วินี่แฟดเป็นคนเหนือด้วยนี่ครับใช่ไหมฮะ
เหนืออุดรครับ
<laughs> เป็นคนเหนืออุดรชอบมีคนทักเยอะมากเลยว่าสราวุธน่ะเป็นคนเหนือ
ครับเหนืออุดร โอ้เหนือเหนืออุดรครับ
เพราะว่าหน้าตาใช่ไหมหน้าตาดูเหนือเหนือ
อ่าหน้าตา ครับผม
นะครับ
เหนือเหนือครับเหนือ
อืม ครับ เอ่อ ดูกระเป๋าได้ไหมครับ ว่าพกอะไร
กระเป๋าผมนะครับ
ได้ครับได้ได้วัน
มา
กระเป๋ามีแต่โปรตีนครับ
เนี่ยเราไม่เคยเปิดกระเป๋าผมเคยเปิดกระเป๋าไปแล้วคุณ
เออ
ได้
ใช่ขอดู
ก็เปิดกระเป๋าไปดิ
ครับกระเป๋าผม
กระเป๋าสราวุธหน่อย
เออผมเคยเปิดไปแล้วคุณ
อ่าครับ
นะ
น่ะ
มาทำเหยียดนะครับ
โอ้ยกระเป๋าทีมชาติด้วย
ครับ
เฮ้ย
โอ้
อดีตอดีต
กระเป๋าเมืองทองไม่ใส่เหรอทำไมไม่ใส่ทีมชาติอ่ะ
ไม่มีครับกระเป๋าเมืองทอง ไม่มีครับ
ระหว่างแกะเนี่ย เออขับรถคล่องหรือยังครับ
ก็
หืม
ขับมาคล่องครับแต่จอดยังไม่คล่องครับ
เออพี่ก็เห็นถอยเข้าถอยออกหลายรอบมาก
นั่นแหละครับ นี่ครับ ส่วนมากไม่มีอะไรครับก็มีเสื้อมีโปรตีนครับส่วนมากมีโปรตีนครับ
โอ้โห
โปรตีน
นิวทรีไลท์ครับกินดีนะนิวทรีไลท์
เออ
สั่งได้ครับสั่งได้ครับนิวทรีไลท์
เอ่อ <laughs> ขายของอีก
ขายของครับ
มีเฮอร์บาไลท์นะครับโปรตีนนะครับก็มี
ครับเดี๋ยวนี้นักกีฬาต้องกินโปรตีนมันช่วยเรื่องอะไรครับ
ใช่ครับ ช่วยเรื่องการฟื้นฟูครับ
เออใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฟุตบอลไทยลีกปะทะหนักนะ
หลังแข็ง ใช่ครับ
ปะทะกันทีดูแบบปักปักเลย ก็มีแค่นี้เหรอครับ
มีแค่นี้ครับ
อ้าวแล้วเสื้อผ้าล่ะครับ
นี่ครับเสื้อผ้าก็มีแค่นี้
แค่นี้เอง ส่วนใหญ่ก็ใส่ชุดแข่งชุดไอ้นี้อยู่แล้ว
ครับ ครับผม ครับ
ขนมขนมไม่มีเหรอ
ขนมโอ้ยหมดแล้วครับ
เออส้มล่ะส้มได้ข่าวว่าชอบส้มมาก
โอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่มีครับหมดฤดูแล้วครับ
<laughs> กินส้มไม่ได้
ได้ครับ
ทำไมถึงชอบส้มมาก
ไม่รู้เหมือนกันครับก็ กินแล้วมันรู้สึกมันอร่อยดีก็เลยกินมาเรื่อยๆกินได้
มันชอบทุกอย่างอะพี่
ช่วง
ทุกอย่างครับ
ขอให้เป็นของกิน
เอ่อ ช่วงแรกๆจะเห็นว่าตอนเข้ามาทีมการกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากยืมตัว Air Force เราจะเห็นถูกดราก้อนควบคุมเรื่องน้ำหนักใส่เสื้อแจ็คเก็ต
ครับ
ตอนนี้ยังต้องใส่อยู่ไหม
ไม่ใส่แล้วครับตอนนี้
ไม่ใส่แล้วใช่ไหมผอมแล้ว
เมื่อผอมไม่รู้ครับ
หรือดราก้อนลืม
อ๋อน่าจะลืมมากกว่าครับ น่าจะเป็นอันหลังเนี่ยครับพี่
<laughs> เพราะเห็นหลังๆนี้ทั้งทีมวิ่งเยอะเลย
โอ้โห
ครับ นึกว่าจะเป็นนักวิ่ง
พูดเล่นใช่ไหมครับ
พูดจริง
อ๋อ
เห็นวิ่งกันจัง
ครับ
แต่ก็โอเคครับ
อ่า
จะได้ความฟิตไงครับ
วิ่งสู้ฝันครับพี่
นะครับ วันนี้ทั้งคู่คาดว่าน่าจะได้ลงสนามด้วยนะครับ ไม่รู้มากน้อยแค่ไหน
ครับ
แต่คาดหวังว่าจะสามารถโชว์ผลงานกันได้ดีนะครับ โดยเฉพาะเจ้าของวันเกิดนะครับ
ครับ
อ่า
หวัง
อ๋อครับ
วันของเขาครับวันของเขา
ว่าจะ จะยิงประตูได้
ครับหวังว่าครับ
นะครับ เพราะปกติก็ยิงบนเครื่องบ่อย นะครับ
<laughs>
เราจะได้สักสองครับวันนี้
ปล่อย เขายิงเหรอ <laughs> โอเคครับ พักผ่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามสมโภชเจ็ดร้อยปี
ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับโอเคครับบาย
สวัสดีครับ